โอเคครับผมวันนี้เราจะมารีวิว deck เมจิกเวิลด์สาย จอมมารผู้ลงมาจากคลังแอสโมไดร่าง Omni Lord เล่นสาย Omni Lord deck กาวนะครับผม deck กาวจัดเองเล่นเองมั่วๆนะครับ ไปชมคลิปกันเลยเลยครับผม อ่ะไม่แรกนะครับผมนี่ครับผม จะมาพูดลงมาเจ็ดครั้ง แอสโมไดนะครับผมใส่ห้าใบบัดดี้ใบหนึ่งนะครับผม อ่าไม่โม่เล่นได้เรื่อยๆเหมือน deck ราชันเขาปกติเลยแต่มาอยู่ในร่างของ Magic World นะครับ อ่ะใบนี้ แพทย์มานบูเออร์นะครับผมไว้ชาร์จ gauge นะครับ แล้วก็ไป magic เลย magic เป็นใบนี้อ่าในวัน ใจหนึ่ง gauge จสองใบ ไม่หาของขึ้นมือ magic อีกใบ อ่าเครื่องป้องกัน ชิลแร็กครับผม สี่ใบ ต่อไป โล่แห่งโซโลมอนครับใส่สามใบ ไป magic หาของอีกใบอ่า การบรรยายของ เซฟิรอต สองใบ ต่อไป กำแพงโซโลมอนสองใบ อ่ะแนะนำอีกใบแนะนำอีกสองนะครับ อ่ะเดี๋ยว อ่ะใบต่อไปนะครับ Never say never จะใส่สองหรือใส่สี่ ใส่สี่ก็นี่ก็ใส่สี่ก็ได้แต่ผมใส่สองนะครับ ใส่ได้หมดเลยจะใส่สี่ใส่สามก็ได้นะครับจะปรับยังไงก็ได้ปรับตามใจตัวเองเลยครับผม ต่อไปก็นี่เลย Disadvantage นะครับสองใบ ต่อไป เป็นหมวดใบสุดท้าย Fact out นะครับ Fact out Fact out ใบเดียวมีแค่ใบเดียว ใส่สองก็ได้ใส่สี่ก็ได้นะครับ ต่อไปไอเทมนะครับผมอ่า นี่ครับ ตำรามนตรา อันมา อันมาเดล สี่ใบ ต่อไปนะครับผมเป็น ในชื่อว่าเด็ก Omni Lord ก็ต้องมี Omni Lord อ่านี่เลย การลองประสานของราชันเขาใส่ไปเลยครับสองใบ ต่อไป Impact นะครับผม อ่า สารับและเส้นทางกระสุนนันราชันเขาหนึ่งใบ ต่อไป ไปครับผม อ่า นี่ใบใหม่นะครับ ราชันผู้ยึดติด เนโกรบารุส นี่ ต่อไปก็นี่เลย ร่างเก่า ราชันปีศาจไร้เขา เนโกรบารุส นะครับ อย่างละใบ ต่อไปก็นี่เลย ราชันอสูรแห่งแขนพิสดารจิอุนหนึ่งใบ ราชันปีศาจสองเขาเอสโมได แล้วก็อีกใบ ราชันปีศาจสองเขาด้านมืดเดสแอดโมได ต่อไปก็ นี่ครับผม ราชันวลีสามเขามิสเซเรีย จะใส่ร่างใหม่ก็ได้นะครับ ร่างที่มาจาก เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ หนึ่ง ขีดสอง อ่ะ เออ ของกล่องของสวายอ่ะ อ่า ใส่ได้นะครับ ใส่ใบเดียว จะปรับยังไงก็ได้ครับตัวนี้ ต่อไปก็นี่เลย ราชันเพลิงสีขาวโบโนวา เอามาแทนไอตัวใหม่นะครับ จะใส่ตัวใหม่แทนก็ได้ครับ อ่า ตอนนี้เอาตัวใหม่มาใส่แทนก็ได้นะครับผม ไม่ว่าปรับได้ตามใจ ผมไม่มีเฉยผมไม่ได้ซื้อ ไม่มีตังค์ แล้วก็นี่เลย ราชัน ราชันมังกรห้าเขาเทนบุ ใบหนึ่ง ราชันมังกรห้าเขาดำนะครับ อาจจะใส่เทนบุร่างใหม่ก็ได้ครับ ใส่บุร่างใหม่แทนดำก็ได้นะครับ ต่อไปก็นี่เลย ราชัน ราชันงดงามแห่งดาวประกายผลึก ดาวประกายผลึก Variable Cord นะครับ หนึ่งใบ อ่ะ โอเค ใบต่อไป อ่ะ ราชามาตพีเจ็ดเขาเขาดอน ร่างหนึ่งคือ ราชันปาดผู้เป็นอมตะเขาดอนนะครับ อย่างละใบ ไว้กันถูกทำลายนะใบเนี้ย ไว้เล่นคู่กับแอสโมไดได้นะครับ ต่อไปก็ใบนี้ครับ ราชันเทวะผู้ห้าวหาญแกนกระเด็นนะครับผม หนึ่งใบ ตีสี่คีนะครับ อ่ะ ราชันผู้กล้าก้าวเขามุคุโร่นะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ราชันเงาผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโร่นะครับ โอเค อ่ะไปดูช่วงสุดท้ายกันเลย อ่ะ นะครับผม ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เอออย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย